ครับ เขาสำรวจหมายครับผม ครับคอยติดตามรับชมผลงานกันนะครับ เป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ ครับ หมดแล้วครับผม โอเคครับ โอเคนะครับไม่บอกนะครับว่าหมายไหนนะครับโอเคครับผม อีกแล้วครับ ใส่สวยๆอีกแล้วครับ นี่เลยครับ โอเคนะครับ ดิ้นจังเลยครับ ครับ นี่ อีกแล้วครับ โอเคกันนะครับ กดปลาก่อนครับผม ครับผม สำหรับผลงานปลานะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ขึ้นมา มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่คละเคล้ากันไปครับผม แต่ถือว่าปลาเข้าอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมผลงานปลารวมกันครับผม โอ้ ตีไข่แตกอยู่ครับผม
หนึ่งตัวครับ
ของแท้บ้านปลาทายเขาได้นี่
สามชั่วโมงหนึ่งตัว
โอ้ยเอาเอามานมาน
สามชั่วโมง
เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะครับ โอ้ เป็นไรแล้ว โอ้ พอได้ต้มอยู่ครับผมอันนี้เทปลารอบแรกนะครับ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับผมอยู่ฝายเดียว ฝายนี้ฝายเดียวเลยครับผม ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มกว่าๆครับ นี่ครับ หมายก็ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูปลา ที่เราได้กันนะครับผม ว่า เท่าไหร่เพราะว่าเอาไปเก็บแล้วนะครับ เรื่องของเรื่องคือเอาไปเก็บไปแล้ว นี่คือปลารอดเท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เอา ไปสวยๆนะครับ หลายตัวอยู่ โอ้ โอ้ ไปสวยๆ นี่ก็เป็นปลาที่ได้ของเรานะครับผม ครับ ได้ไม่เยอะครับผม แค่นี้แหละครับ ข้างล่างมีแต่น้ำแข็งนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ โอเคครับผมแค่นี้ครับ